ย่าย่ามาแล้วจ้า
ฝนตกนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไม้ กลางสายฝนเลยค่ะ ไปชมกันค่ะ นี้เป็นเสียงฝนที่ตรงรางน้ำ จากหลังคานะคะ ซึ่งตรงนี้มีกอแก้วมังกรอยู่หลายต้นค่ะ ลูกนี้กำลังใกล้สุกเต็มที่แล้วค่ะ ผ่านมานิดนึง ก็เป็นเหล่าไม้ใบสวย aglaonema ซึ่งเป็นไม้ชุดแรกๆที่ย่าย่าทำคลิปนะคะ วงการนี้เข้าแล้วออกยากค่ะ ย่าย่าหมายถึงวงการปลูกไม้ใบสวยนะคะ พอเขาโตขึ้นมาห่วงทุกต้นเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกก็แต่ละต้นก็จะมีความชุ่มฉ่ำนะคะ ต้นนี้อัญมณีสามสีค่ะ กำไลหยกค่ะ หากเพื่อนๆถามว่าจำชื่อหมดไหม จำไม่หมดนะคะ จะจำเฉพาะต้นที่มีลักษณะเด่นๆ หรือต้นที่ เรามีความชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ และอาจจะจำอยู่แป๊บๆนะคะ พอรุ่งเช้าก็ลืมอีกแล้วค่ะ อันนี้อัญมณีสามสีที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ต้นนี้น้องสวยมากค่ะ ดูสิคะ ใบสวยนะคะ ดอกก็สวยน่ารักค่ะ ต้นนี้จำชื่อได้ค่ะ เพราะเขามีลักษณะพิเศษ แตกต่างจากต้นอื่นมากนะคะ หากต้นนี้ขนาดว่าเขามีลักษณะพิเศษย่าก็ต้องเขียนชื่อไว้ค่ะ เพื่อการป้องกันความสับสนของตัวเองนะคะ เวลาเรียกชื่อต้นไม้ เหมือนกับเรามีลูกหลายๆคนนะคะ ต้นแรกที่ปลูกคือนี่ค่ะ ต้นเงินเต็มบ้าน ตอนนี้ ต้นเงินก็เต็มบ้าน เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าย่าย่าขยายพันธุ์ไปด้วยนะคะ ก็เลยมากมายเต็มสวนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เอาบรรยากาศฝนตกพรำๆป้าดำกลางร่ม ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ย่าย่ากลางร่ม พาเพื่อนๆมาชม ไม้ใบสวยกันนะคะ ชมต้นไม้สวยๆกลางสายฝนนะคะ พื้นใบเป็นสีชมพู ขอบใบและกระดูกใบสีเขียว น้องชื่อซุปเปอร์พิงค์ค่ะ ซุปเปอร์พิงค์สีหวาน ท้ารับสายฝนเลยนะคะ ใกล้ๆ Super Pink กันนั้น ก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ต้องอยู่คู่กันค่ะ แผ่นใบเป็นสีขาว กระดูกใบ และขอบใบเป็นสีเขียวค่ะ น้องมีชื่อว่า Super White นะคะ Super White อีก2กระถางนี้วางอยู่ข้างล่างค่ะ ยังไม่หยิบขึ้นชั้นวางเลยนะคะ วันนี้น้ำมาแรงจังเลย สองต้นนี้ชื่อเหมือนกันนะคะ ต้นทางซ้ายมือที่ดูว่ากระดูกใบมีสีเขียวกว่า เพราะอยู่ที่ร่มๆนานเกินไปค่ะ ย่าย่าไปวางไว้ที่ร่มๆนะคะ เป็น1เดือนได้นะคะ ส่วนต้นทางขวามือก็อยู่ที่ร่มรำไรค่ะ ต้นมหานิยมค่ะเพื่อนๆ ต้นมหานิยมโดนฝนก็สวยนะคะ มีคุณด้านเมตตามหานิยม มาอวดต้นไม้ กลางสายฝนนะคะ มาดูเสน่ห์จันทร์กลางสายฝน ต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ต้นประมาณ1 เมตรเลยนะคะ นี่มี2ต้นค่ะ ต้นจะมีดอกนะคะ ไม่มีดอก ต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ต้นเสน่ห์จันทร์แดงที่ปักยอดวันก่อน ฮกหลงนำมาทิ้งในถังขยะแล้วฟื้น ตรงนี้เป็นกองขยะที่รอทิ้งนะคะ ย่าย่า เอาดินจากกระถางฮกหลงมาทิ้งไว้ค่ะ พอได้ผลน้องก็ฟื้นขึ้นมาและเติบโตรวดเร็วมากค่ะ ฝนตกใส่จุกไม้แดงค่ะ บอนสีกอนี้ชื่อว่าจุกไม้แดงนะคะ จุกไม้แดงก็ ทิ้งใบไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าหนาว พอได้ฝนมาช่วงหาแรกนะคะ ก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ พอฟื้นขึ้นมาก็แตกใบใหม่สะพรั่งเลยค่ะ เวลาบอนสีทิ้งใบ อย่าเอาดินในกระถางบอนสีไปเททิ้งนะคะ เพราะว่าจะมีหัวของหัวบอนอยู่อีกค่ะ ก็จะฟื้นมาใหม่เมื่อถึงหน้าฝนนะคะ ต้นไม้ที่สวน ย่าย่าปลูกเอง เมื่อเขามีความสดสวย ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ปกติเพื่อนๆก็ชมในช่วงที่ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยอยากให้เพื่อนได้ชื่นชม ต้นไม้ในขณะที่ ท้าลมฝนดูว่าเขามีความสวยงามขนาดไหนนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย